เดินมาครับ
เดี๋ยวเราจะบอกเขา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ งานของ วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ
หันหน้ามาทางนี้นะนี่คือเขาหันไปตอนดูจันทรางาม
ซ้ายเลยครับ
ขออนุญาตเลยจัดเก้าอี้หันมาแบบนี้เลย
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เก้าอี้ที่อยู่ฝั่งทางนี้หันมา
หันมาทางนี้ค่ะ
ขออนุญาตค่ะเพราะว่าเขาหันไปทางนั้นเขาไปดูวงดนตรีจันทรางามตอนช่วงบ่าย
3 วินะครับ
อ๋อให้หันออกมาข้างหน้า
แล้วก็เข้ามาคู่เลยครับ
โอเคนะคะกำลังจัดเวทีนะคะ มีขบวนการนางแบบนะคะเดินแบบนะคะ
เสร็จปุ๊บคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเลย คู่ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวแต่ละร้านนะครับ ดูลำดับตัวเองด้วยนะครับพิธีกรจะประกาศไปทีละร้านนะครับ โพสครับ ไปทางซ้ายเลยครับ อย่าเพิ่ง ไปเลยครับ โอเค มาขวาเลยครับ เข้าคู่เลยครับ
ขอบคุณ3ท่านที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมงานผ้าคามนะคะอยู่ที่ถนนผ้าคามนะคะ เดินแฟชั่นผ้าคามนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งคณะกรรมการและผู้ที่จะมาเดินนะคะ นี่ค่ะแต่งชุดผ้าคามสวยนะคะ สวยงามทุกคนนะคะมาในนี้นะคะ
ครับ
นี่ คนนะคะ
ไปเลยลูก
โอเคนะคะน้องอองฟองก็มาด้วย
กลางครับ
อองฟองก็มาเห็นแต่คิ้วยิกยิกเลยน้องอองฟอง
ยิ้มหน่อย ไปทางซ้ายเลยลูก คนต่อไปครับ
ใคร
เดินตรงไปนะครับเดินตรงไปครับ เดินมาตรงนี้ครับ พอพี่เขามายืนตรงนี้นะมองหน้ากันลูกครับแล้วก็ไปตรงกลางเลยค่ะมาตรงกลางเดินมาตรงกลางค่ะ เดินมาเลยค่ะ พอพี่เขาอยู่ตรงนั้นปุ๊บเราเดินมาตรงกลางครับโพสนิดนึง นี่พี่พาเดินลงเลยลูกเดินลงไปโพสตรงกลางข้างล่างนะครับ ท่านนี้จะเดิน หลังสุดอ๋อโอเคได้
นี่
เชิญก่อนครับ
ฟองดูน้อง
แม่สวยโพสตรงกลางครับ
นี่น้องน่ารักเลย น่ารักมากนะคะ
ไปทางซ้ายได้เลยครับ
เดินแบบผ้าคามนะคะ
ต่อไปครับท่านนี้ครับ ตรงกลางครับ โพสตรงกลาง เสร็จปุ๊บมาทางตรงนี้ครับ
เดินไปข้างหน้านี้ก็ได้ลูกจ้ะจะได้สวย
เออ นะคะ
โพสติดนิ่ง3วินะครับเสร็จปุ๊บเข้ามาคู่กันตรงกลางครับ
นี่แม่สวยกำลังเดิน
เสร็จปุ๊บเดินลงมาเลยครับ
แบบนะคะ
ไปโพสข้างล่างตรงกลางนะครับ คู่ต่อไปครับเชิญเลยครับ โพสตรงกลางก่อนครับ ทีละคน
ไอ้ลูกสาว
โอเค
สวัสดีค่ะ
โพสเสร็จปุ๊บไปฝั่งซ้ายเลยครับเชิญเลยครับ
จ้า
สวยค่ะ นี่แม่สวยนะคะแม่สวยกำลังเดินแบบนะคะ สวยงามมากค่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถปรบมือได้นะครับโพสเสร็จปุ๊บมาฝั่งขวาเลยครับ
ค่ะโพสใส่กล้องก่อนสุดท้ายโพสใส่กล้อง เออ
โพสติดนิ่งนิดนึงนะครับ
สวยค่ะ
แล้วก็มาอยู่รวมกันตรงกลางครับ
ฮะ ฮัลโหลเป็นหยัง
โอเคลงไปข้างล่างครับผม โพสต่อข้างล่างนะครับ
ตลาดเมืองทองใสผู้ใดอันนี้
เป็นงานเดินแบบถนนผ้าคามจังหวัดสกลนครนะคะ
อะไรครับ ไปต่อได้เลยนะ อาจจะรอแป๊บนึงก็ได้ครับ
ผู้ใดโทรมานี่ผู้ใด
กำลังมา
โอเคครับ ไปเลยครับ
เป็นหยัง
โพสนะครับยิ้มเลยโอเค
สิเฮ็ดหยังสิให้เฮ็ดหยังตอนนี้อีหยัง
ไปทางซ้ายเลยครับ
เออเออ
มาเลยครับ โอเค
เดี๋ยวหยุดโพสต์ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดินออก
เดี๋ยวผู้ที่เดินแบบนะครับเดี๋ยวมาซ้อม finale แป๊บหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บมาตรงกลางครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
มีอะไรไหม
ฮะ
โอเคได้ครับโอเคทีนี้ผู้เดินแบบทุกท่านนะครับเมื่อเดินจากตรงกลางข้างล่างแล้วนะครับเดินไปจนสุดนะครับโพสอีกรอบนึงเล่นกับกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นกล้องไลฟ์สดนะครับสามารถโบกมือ bye bye สวัสดีหรือว่าจะทำท่าอะไรน่ารักก็ได้นะครับเมื่อเดินเสร็จแล้วให้เดินกลับมานะครับหาทางเดินกลับมาตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้เดินเรียงหนึ่งขึ้นมาบนเวทีนะครับ เดินเรียงก็คือเดินขึ้นมาเลยนะครับตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะครับ มายืน เป็นหน้ากระดานนะครับแถวหน้ากระดานนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการมอบเกียรติบัตรให้แต่ละร้านนะครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่กำลังมาร์กนะคะ
ก็ออกมาทั้งสองคนเลยก็ได้นะครับผม อ่ะโอเคครับ บรีฟกันสั้นๆ ง่าย ๆ เข้าใจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านประธานมาพร้อมแล้วนะครับ เราก็รออีกสักครู่จะทำพิธีเปิดงานไหว้พระเบิกครามงามวิถีถิ่นสกลแอทถนนผ้าครามระเบิดครับ
กำลังเตรียมงานนะคะ เตรียมตัวเตรียมงาน คณะกรรมการก็กำลังนั่งนะคะ นั่งเต็ม หน้าอยู่
อะไร
ปิดไหม
กากบาทข้างบน